การทำงานที่นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะหาแฟนยากหรือไม่ยาก
วันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะครับตัวเลือกทีมเราก็ต้องมีคนคอย support ตรงนี้ทำให้เรารู้สึกว่าบางอย่างในใจเนี่ย
ขอใช้คำว่าเราก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ตั้งแต่ pre production production post production
สิ่งที่เราอยากให้เกิดก็คืออยากให้มันมีประโยชน์กับคนนะครับ
ต้องยอมรับเลยว่า The Standard เนี่ยเป็นที่ที่ทุกอย่างมันรวดเร็ว แต่ว่ามันก็เป็นรวดเร็วแบบงาน craft คือต้องทำยังไงให้แบบทั้งสวยและอร่อย
<laughs>
พี่เคนรู้ไหมคะว่าวันนี้พี่เคนต้องมาทำอะไร
ไม่รู้
เมื่อตอนต้นปีพี่เคนเคยบอกพวกเราว่าพี่เคนอยากฟังความเห็นของทีมงาน The Standard ทุกคน วันนี้เราเลยอยากให้พี่เคนได้มารับฟังความเห็นจริงๆของพนักงาน The Standard ในแต่ละทีมค่ะ ขอเชิญทุกคนค่ะ
เฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
สิ่งที่เราทำวันนี้นะคะ คือเราจะมีคำถามมาให้ แล้วทีมงานทุกคนจะต้องตอบว่าเห็นด้วยหรือว่าไม่เห็นด้วยในคำถามนั้น
อุ้ย
อ่ะ ฝั่งนี้ถ้าฝั่งนี้คือถูกต้อง
อ๋อฝั่งนี้คือจริงใช่ไหม
ฝั่งนี้คือเห็นด้วย
ฝั่งนี้คือไม่ใช่
เฮ้ย
ตกใจ
มีคนเหมือนร้อนตัว ใช่ อันนี้ก็วัดจากทุกๆ ปีที่เราจะมีการ evaluate กันเนาะ ตัวพนักงานเองก็ได้ทบทวนตัวเอง แล้วก็ได้พูดคุยกับพี่ๆผู้ใหญ่อะไรเงี้ย เหมือนมีแบบ wrap up แต่ละปีว่าเราทำอะไรมา รู้สึกว่านี่จะเป็นโอกาสที่เราจะได้แบบแสดงความคิดเห็น หรือว่าแบบแสดงอะไรบางอย่างให้เขารู้ว่าเรารู้สึกอะไรอยู่อะไรเงี้ย
แล้วเขาฟังไหม
พี่อยู่ปะละห้องนั้นนะอยู่ดิ พี่ก็ต้องฟังดิ พี่ไม่ฟังได้ไง
แล้วมันเกิด action ต่อไหม
ก็เกิด action ต่อก็พอ wrap up ปีใช่ป่ะ ปีต่อไปแล้วก็จะรู้ว่าเราจะต้องทำงานกับคนในทีมยังไงทำงานกับหัวหน้าเรายังไง หรือหัวหน้าเรามี plan กับเรายังไงอะไรเงี้ย มันมีการแบบพัฒนาไปแต่ละปีอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ตั้งแต่ต้นเนี่ยเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราบริษัทเราเนี่ยแต่ทำมารู้สึกว่าไม่ค่อยเปลี่ยนเลยก็คือการรับฟังความคิดเห็นของน้องๆ คือรู้สึกว่าพอเราเป็นองค์กรที่แบบขนาดตอนแรกเริ่มมาเราขนาดเล็กอะเนาะพอตอนนี้รู้สึกเริ่มขนาดกลางขึ้นมาหน่อย แต่ว่าเราก็ยังรับฟังน้องๆที่เข้ามาใหม่ๆ ทุกคน แล้วก็มีเวลาที่แบบว่า meeting เฉพาะแบบกลุ่มที่แบบ young generation ต่างๆอะไรเงี้ยก็มาคุยแล้วก็แบบแชร์ความรู้สึกความคิดของเขาอะไรเงี้ยซึ่งเราว่าตรงเนี้ยมีประโยชน์กับการทำงานในทีมเรามาก
ก็เท่าที่ทำงานมาก็รู้สึกว่าเว็บพี่ๆ senior ในทีมจะถามตลอดว่าถ้าสมมติว่าเราคุยกันไอเดียนี้แล้วน้องๆคิดเห็นยังไงแล้วจะมีแบบส่วนใหญ่เด็กจบใหม่ก็จะยังไม่ค่อยกล้าพูดแต่พี่ๆก็จะให้เรียงตัว <laughs> แล้วก็ให้พูดออกมา <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าเออสุดท้ายทุกคนจะได้แบบแสดงความคิดเห็นแล้วพี่ๆก็รับฟังใช่จะไล่ไมค์ต่อให้ซูมก็ยังแบบเปิดไมค์มาพูดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งหมดที่พูดมานี่ถือว่าเป็นข้อดี
ครับ
ถูกไหมคืออยากให้รักษาเอาไว้
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ เออแอบดีใจเพราะตอนแรกก็รู้สึกเหมือนกันว่าเหมือนกับบริษัทมันใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วก็เราก็กลัวเหมือนกันว่าเอ๊ะเรารับฟังเสียงพนักงานเรา หรือเปล่าวะ
อืม
ซึ่งเราอะอยากได้ยินนะแต่บางครั้งเหมือนบางปัญหามันมาไม่ถึงเราจริงๆอะ
อืม
แล้วมันก็เกิดปัญหาแล้วมารู้ทีหลังรีบเข้าไปแก้อะไรเงี้ยแต่จริงๆอะอยากฟังเสียงตลอดเวลา
อืม
ก็อย่างน้อยก็ยังชื่นใจ
อยากถึงหัวก่อนตอบข้อนี้มากเลยอ่ะ
อืมตอบยากตอบยากอืม
เฮ้ยอันนี้ก็คือแบบพักผ่อนเยอะไปใช่ไหมรู้สึกว่า life เยอะกว่า work เกิน
เป็นช่วงๆเป็นช่วงๆเป็นช่วงๆ
แรงนะแรงนะ
ก็ถือว่าบริษัทจัดสรรวันหยุดให้ค่อนข้างโอเคแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาเลยแต่ว่าคือข้อหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบที่นี่มากๆ คือเราไม่ต้องแบบตื่นเช้าเพื่อฝ่ารถติดมาตอกบัตรเข้าทำงาน ซึ่งตรงนี้มองว่าเป็น life ของเราเลย เราก็จะมีความ chill ได้ส่วนหนึ่ง แต่ในส่วนหนึ่งเราก็จะ productive อะไรบางอย่างได้ดีขึ้นด้วยเหมือนกัน
คือรู้สึกว่าปัญหาเนี้น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดขององค์กรเรา
มัน จริงๆมันเป็นแค่เรื่องเดียวจริงๆคือโควิดมันทำให้เรารู้สึกว่า work life balance เราเปลี่ยนไปหมายถึงว่า ทุกเวลาเราคืองานแล้วอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องโฟกัสมันตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อืม อืม
เหตุผลเดียวกันคล้ายๆกันเลยเรารู้สึก
อืม
คือแทนที่จะเป็นวันหยุดบางทีต้องมีงาน
ว่าบางที ใช่
อื
ongoing ตลอด
ใช่
มอืม
แล้ววันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนะครับฤกษ์ที่แบบคนอื่นเขาหยุดกันอะไรเงี้ยคือเราก็ต้องมีคนคอยดูแลอยู่แล้วเพราะมันต้องมีข่าวทุกวันใช่ปะก็คือแบบว่าอาจจะต้องแบบสลับตกลงกันในทีมเองว่าใครจะหยุดวันนี้วันนี้วันนี้อะไรเงี้ยซึ่งบางทีมันจะมีสิ่งที่แบบว่าทำให้เรารู้สึกว่า
ของพี่หลีก็เป็น อ๋อ อ่า
บางอย่างในใจเลยเช่นสมมติว่ามันหมดช่วงเวลาที่เราควรจะอยู่แล้วอะแต่ว่าบางอย่างมันแทรกเข้ามาอะไรเงี้ย
อ๋อ
เอออันนี้คือเป็นปัญหาที่แบบว่าพยายามจะแก้ไขนะ แต่อันนี้ก็อยากถามนิดหนึ่งอย่างเคนเงี้ยถ้าสมมติว่าทำงานทุกวันใช่ไหมครับมีปัญหากับครอบครัวไหมเพราะอันนี้จริงๆมันมีผลกระทบจริงๆอะ
เคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีละ
หมายถึงไม่มีปัญหา
อืม ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอีกแล้ว
ไม่มีครอบครัวแล้ว อยู่กับเก้าอี้กับโต๊ะนี่แหละ เคยมีปัญหาแต่ตอนนี้ไม่มีคืออย่างนี้ก่อนผมมันไม่เชื่อคำว่า work life balance อยู่แล้วผมคิดว่าคำนี้เป็นไปไม่ได้จริงดังนั้นถามว่า เคยมีปัญหาไม่มีเพราะตอนนั้นมัวแต่จะ balance แต่ว่าทุกอย่างในโลกนี้คิดว่ามันไม่มีอะไร ได้มาฟรีๆไม่มีอะไรดีที่สุดใช่ปะ คนที่ professional ที่สุดก็คือคนที่รับได้กับสิ่งที่มันไม่ดีอย่างเช่นงานข่าวถามว่ามันดีไหมมันก็มีข้อดีมันสนุกสำหรับคนที่ชอบเรียนรู้ แต่ อีกด้านหนึ่งของมันก็คือข่าวมันเกิดขึ้นทุกวัน เราก็ต้องรับได้ว่าสิ่งนี้มันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นกับเรา พอเราเข้าใจลักษณะแบบนี้ก็เลยเลิกคิดไปเลยเรื่อง work life balance ก็คิดแต่ว่า work life flow แต่อยากถามเนี่ยสี่คนนี้เหมือนกันว่าแบบ จะทำยังไงให้ balance ได้ดีขึ้น
หนูก็เคยรู้สึกแบบนั้นว่าเอ้ยมันค่อนข้างหนักแต่พอวันหนึ่งที่เราค้นพบคำตอบได้แล้วว่าสิ่งที่เราควรทำที่สุดคือการสื่อสารพี่ สื่อสารกับเจ้านายเรา สื่อสารกับคนข้างๆเรา ให้เขาเข้าใจตรงกันว่านี่คืองานของเรา
ต่อเนื่องจากเรื่องการสื่อสารแล้วกัน
ค่ะ
ค่ะ <laughs> หนูว่ามันอยู่ที่ว่า
ค่ะคุณไอซ์
mindset ของคนรอบข้างมากกว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจจะ
อืม
balance ชีวิตเราดีแต่ว่าคนรอบข้างไม่หยุดอะแบบทำงานกันตลอดอะเราก็จะ
อืม
guilty ว่าเอ้ยคนอื่นเขาทำงานเราพัก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราคุยกับคนในทีมได้ว่าเราจะ move ไป pace เท่านี้แล้วไปพร้อมๆกันอะหนูว่ามันจะโอเคว่าโอเคงั้นทุกคนหยุดเสาร์อาทิตย์นะแล้ววันจันทร์ถึงศุกร์เราก็ลุยเต็มที่หรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ว่าถ้าสำหรับ first jobber อาจจะมีปัญหากับทางที่บ้านบ้าง เพราะว่าเขาก็จะไม่เข้าใจว่าทำไมเราแบบทุ่มเทขนาดนี้ทำแต่งานขนาดนี้ซึ่งหนูว่าจริงๆก็ดีที่มีเสียงอย่างนั้นมา
อืม
เพราะว่ามันทำให้รู้ว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีแต่งานว่ะแบบเราก็ต้อง balance อย่างอื่นด้วย เป็นการเรียนรู้ชีวิตไปอีกแบบ
<laughs>
ไม่ต้องไปข้างหลัง
จะเข้าใจคำถามถูกใช่ไหมนะ การทำงานที่อ๋อการทำงานที่ THE STANDARD ทำให้เราหาแฟนยากหรือเปล่า
อันไหนเห็นด้วย
อ๋อ
อ้าว
อ่ะ
อันนี้เห็นด้วยฝั่งนู้นฝั่งนี้คือไม่เห็นด้วย
อ้าว
ฉันไม่เห็นด้วย
ก็คือฝั่งนี้คือฝั่งที่มีแฟน
ฉันไม่เห็น ก็น่าจะใช่ การทำงานที่นี่ไม่ได้หมายความว่าเราจะหาแฟนยากหรือไม่ยากมันอยู่ที่ตัวเราครับพี่
แล้วไอว่าไงทำไมไอคิดอย่างนั้นน่ะ
ก็ จากที่เคยคุยชีกับพี่เคนเราด้วยอ่ะก็คือถ้าทำงานที่เนี้ยตอนช่วง
เออ
first jobber มันแบบเราทำงานเต็มวันทุกวันแล้วมันไม่มีโอกาสแบบไปเจอใครแล้วยิ่งช่วงโควิดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ไปไหนก็เลยอยู่หน้าคอมตลอดเวลาก็เลยคิดว่ามันน่าจะทำให้เราหา
อ่า
อ๋อ
แฟนยากขึ้น
แต่พี่หลีเขาก็ทำอย่างนี้เขายังได้แฟนเลย
บางทีมองคนข้างๆก็จะน่ารักขึ้นมาเองเลยอ่ะอันนี้เรื่องจริง
คือด้วยตำแหน่งของแพรมันเป็นตำแหน่งที่ได้พบเจอผู้คนเยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป็นความโชคดีที่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้เขาเข้าใจ
หรือว่าเราจริง เราตอบผิดวะเพราะว่าจริงๆเรามีแฟนก่อนเข้ามาทำงานที่นี่หมายความว่ามันไม่ได้หมายว่าเรามาหาแฟนตอนอยู่ทำงานที่นี่ไงแต่ถ้าตอนนี้ไม่มีแฟนอาจจะหาไม่ได้ก็ได้ใครจะไปรู้
เออโจอะ
จริงถ้าผมตอบว่าหาง่ายเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาได้
ใช่ไหม
ก็เลยตอบว่าหายากเอ้ยใช่
เอ้ยอันนี้คือหาง่าย
เฮ้ย อันนี้คือหาง่าย
อันนี้คือหาง่าย
ง่าย
เอาเหรอ
อ้าวผิดฝั่ง
อันนี้คือไม่มีปัญหา
เปลี่ยนฝั่งได้ไหม
ไปได้เอาเลยพี่อ่ะไป
อ้าว
ย้ายฟัง
อะไรมัน
ย้ายฟัง โอเค อืม
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเป็นงั้นนะ
จริงเหรอ
ออฟฟิศไม่น่าทำงานเหรอคะ ทำไมอ่ะ
ไม่มันอาจจะคนเยอะหรือเปล่าไม่รู้หลังๆแต่ส่วนตัวนะส่วนตัวเอาขอก่อนรู้สึกว่าเป็นออฟฟิศที่แบบเออน่าทำงานมากอาจจะใกล้บ้านด้วยมั้งก็
อ๋อ อืม
อืม
ชิลแล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบต้องตัดงานประจำไงก็เข้ามาทีไรก็ชิลอะ
อ่าเชิญเชิญคุณ
เอาก็เลยคือแพรจริงๆแพรเป็นคนชอบพูดคุยกับคนเยอะๆมากๆเลยนะคะเข้ามาก็จะ จะต้อง say hi ทุกคนในทุกแผนกทุกรูทุกช่องแต่ว่าพอถึงในแง่ของการแบบจะต้องทำงานจริงๆแบบคือออฟฟิศเราอาจจะยังไม่ได้มีสัดส่วนส่วนตัวมากเท่าที่ควรต่อให้มีมันก็จะแบบมีคนเดินไปเดินมามะม่วงดองไหมอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบรู้สึกว่าตรงเนี้ยก็เป็นส่วนสำคัญก็เลยคิดว่ามันน่าจะ productive
คือไม่มีพื้นที่ส่วนตัวที่แบบได้แบบ deep work ทำงานจริงๆมีแต่
ลึกๆจริงๆ
co-working space ไปหมด
บรรยากาศที่ชอบในออฟฟิศอ่ะมันจะเป็นแบบได้พูดคุยกินนู่นกินนี่กันมันทำให้เกิดปฏิสัมพันธ์ระหว่างกองอ่ะหมายว่ามันไม่ได้มีแบบการแบบมีคอกเป็นของตัวเองมีนู่นมีนั่นหนูชอบมากแต่เวอร์ชันก่อนอ่ะจะไม่ชอบเพราะว่านั่งเก้าอี้แล้วเมื่อยตูด จะมียุคหนึ่งที่เป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้ไม่เหมาะกับคนอ้วนอ่ะพี่เข้าใจใช่ไหมมันก็จะเป็นยุคนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ชอบที่สุด
ก่อนที่จะได้เก้าอี้แบบนี้มา
ใช่ก่อนที่จะได้เก้าอี้รุ่นใหม่มารู้สึกว่าแบบเฮ้ยสบายหลังตัวนั่นนั่นแต่ว่าจริงๆอ่ะการมาออฟฟิศหมายความว่าคือการที่ เราเบื่อบ้านอ่ะพี่หมายว่าการมาออฟฟิศเหมือนมาเจอเพื่อนมากกว่าแล้วมาเจอบรรยากาศที่ดีเจออุปกรณ์ที่สามารถช่วยให้เรารู้สึกว่าเราทำงานแล้วมันแบบสบายใจได้อะไรเงี้ยแบบนั่งเก้าอี้ที่บ้านก็เมื่อยก็เลยมานั่งที่ออฟฟิศแล้วก็ไม่ต้องเปิดแอร์เพราะว่าไม่เปลืองไฟบ้านอะไรเงี้ยนึกออกไหมก็เลยชอบออฟฟิศค่ะ
ตอนที่มาครั้งแรกก็โอเคออฟฟิศก็บรรยากาศชิลอะไรเงี้ยส่วนตัวผมก็ชิล ก็พอประกอบกันก็ชิลเลยก็ไม่ค่อยอยากทำงาน
อ๋อที่ไม่อยากทำงานเพราะมันสบายเกิน
อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะแต่ว่าจริงๆพอพูดถึงตัวงานอะไรเงี้ยครับด้วยเนื้องานเราต้องมีแบบการคุยกับคนอื่นเยอะอะไรเงี้ยพอมันไม่มีพื้นที่ส่วนตัวอะไรเงี้ยเวลาจะทำงานจริงๆมันก็ค่อนข้างลำบากอะไรเงี้ยครับ
หมายถึงว่าเราของโจคือโทรเช็คข่าวโทรสัมภาษณ์ใช่ไหม
อะไรอย่างนี้ด้วยครับ
จะทำอะไรก็มีเสียงคน ข้างล่างโวยวายขึ้นมาแต่เป็นพี่ปิงปองนะนั่งอยู่
ดังสุดเลยพี่ปิงปอง ล้อเล่นล้อเล่น
ยอดเยี่ยม อันนี้มองในแง่อยู่มาที่นี่มาจะ4 ปีอะก็มีช่วงที่เราเห็นว่ามันไม่ได้ใช้เราอย่างเต็มศักยภาพและมีช่วงที่เราใช้เต็มศักยภาพพี่ เราเห็นคนในองค์กรทุกคนเก่งเก่งมากพี่รู้ไหมทุกคนดูเก่งไปหมดเลยแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนเราอะ ทำได้ไม่เต็มที่เพราะตัวเราเองหรือเปล่าหรือเป็นเพราะองค์กรไม่ได้ให้โอกาสเราหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะด้วยข้อกำหนดหรือข้อจำกัดบางอย่างหรือเงื่อนไขในการทำงานบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่สามารถก้าวไปถึงหรือเรายังไม่สามารถมีศักยภาพมากพอในการที่จะทำแต่ไม่ใช่เรื่องแย่นะ
สิ่งที่อยากได้คืออะไร
สิ่งที่อยาก
ได้งานมากกว่านี้หรืออยากได้โอกาส
อยากได้โอกาส
คือจริงๆองค์กรก็อยากใช้ทุกคนให้เต็มศักยภาพแหละ แต่อันนี้ส่วนตัวคิดว่าที่เนี่ยใช้ทุกคนเกินศักยภาพ ทั้งในแง่ของสิ่งที่เขามีกับในแง่ของเวลาแต่ถ้ามุมเนี้ยรู้สึกว่า ก็ต้องมานั่งคุยกันรู้สึกไม่ดีเหมือนกันที่เกิดว่าคนมันมีศักยภาพมากกว่านั้นแต่ว่ากลับใช้เขาได้ไม่เต็มที่ แต่ส่วนตัวคิดว่าเป็นห่วงฝั่งนี้มากกว่าว่าใช้เกินหรือเปล่ารู้สึกอย่างนั้นนะ
ขอใช้คำว่าเราก็เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> ประมาณนึงก็แต่ว่าจริงๆมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่แบบเราได้เรียนรู้ อันนี้ในมุมของบ้านพอดแคสต์ก็คือเราทำตั้งแต่ pre production production post production ต่างๆ เหมือนมันก็แบบคนคนหนึ่งมันต้องลองทำได้ทุกอย่างอะ
อืม
คือตั้งแต่ทำงานตรงนี้มาในตำแหน่งเดิมนี้ด้วยนะคะ ก็คือที่เนี่ยเรียกว่าเป็นที่ที่ขุดศักยภาพของเรา แต่ก่อนเราเคยทำงานโฆษณาก็แค่แบบ ส่ง proof รับ proof ตอนนั้นเราก็คิดว่ามัน 100%แล้ว แต่พอมาที่เนี่ยเรารู้เลยว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วศักยภาพของเราอะจากวันนั้นที่เราคิดว่ามัน 100%แล้วมันพุ่งขึ้นไปแบบ 200%เลยเพราะเราทำงานแบบว่า มันล้ำไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว เพราะว่าต้องยอมรับเลยว่า
อืม
The Standard เนี่ยเป็นที่ที่ ทุกอย่างมันรวดเร็ว รวดเร็วในที่นี้แต่ว่ามันก็เป็นรวดเร็วแบบงานคราฟต์คือต้องทำยังไงให้แบบทั้งสวยและอร่อย
อ่า โอ้โห
อ่า
สโลแกนนี้แปลว่าอะไรก่อน
พี่เป็นคนคิดพี่ก็ตอบดิ <laughs> Stand up for the people ไง เรายืนหยัดอยู่เคียงข้างมนุษย์ ทุกคน โดยไม่มีการ แบ่งหรือจำกัดใดๆครับ แต่หนูทำงาน
อืม
The Standard Pop ก็จะยืนหยัดเพื่อคนบันเทิง เราจะมองเห็นงานที่ดี เราเห็นคนตั้งใจทำงาน เราอยาก
อืม
หยิบคนเหล่านั้น คนเล็กๆน้อยๆ คนที่อยู่ข้างหลังให้มาอยู่ข้างหน้าบ้างอะไรเงี้ย
Stand up for the people เนี่ยแต่ละคนก็มีความหมายของตัวเองไม่เหมือนกันใช่ไหมตอนเข้ามาทำงานที่ครั้งแรกอ่ะไอ้คำเนี้ยคือฟังมาจากพี่โหน่ง
ใช่ใช่ใช่ ครับ
พอพี่โหน่งแกบอกว่าเออไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามเนี่ยให้เรารู้สึกว่าทำอะไรให้มันรู้สึกว่ามันน่าเชื่อถือจริงๆซึ่งสิ่งนี้มันก็รู้สึกว่ามันเป็น
อืม
identity ในการทำงานของทีมเรา
อืม
เรารู้สึกว่าอย่างน้อยถ้าเกิดว่าเราจะสื่อสารหรือทำอะไรออกไปเนี่ยเราก็ต้องรู้สึกว่ามันถูกต้องแน่ๆเราต้อง double check ก่อน
สิ่งที่เรามันอยากให้เกิดก็คืออยากให้แบบมันมีประโยชน์กับคนนะครับเหมือนพองานที่เราเขียนออกไปเราก็ตั้งใจว่า อาจจะ ให้ความรู้ให้แง่มุมหรืออาจจะให้แบบสิ่งที่มันน่าสนใจหรือบางครั้งอาจจะเป็นในแง่ของการ เตือนเขาหรืออะไรเงี้ยซึ่งทุกอย่างมันก็คือเป็นประโยชน์กับเขาเองอะไรเงี้ยครับก็เลยเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำเพื่อคนอื่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
ทุกๆครั้งที่เวลาเราแบบจะผลิตคอนเทนต์นะโจทย์แรกก่อนจะคิดมันคืออย่างนี้เลยมันคือแบบเราจะทำอะไรได้อีกเพื่อสังคมหรืออะไรเงี้ย
อืม
หรือว่าแบบเราจะช่วยเขายังไงเวลามี crisis อย่างเงี้ยเราแบบเป็นพอดแคสต์อยู่แต่พอมีโควิดเฮ้ยเรามีซีรีส์อะไรได้บ้างที่ช่วยแบบให้คนหายเครียดขึ้นได้บ้างอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันก็ช่วยแบบ stand up for people แล้วแม้ว่าจะแบบเป็นสิ่งเล็กๆค่ะ
เรามองว่าคำว่า The Standard มันไม่ใช่แค่ แบรนด์หรือโลโก้หรือชื่อของบริษัทอย่างเดียว แต่มันหมายถึงมาตรฐานการทำงานของเรา ที่ถ้าเราเซตมันว่าให้มี standard แล้วเราทำสำนักข่าวอะมันจะ stand up the people โดยตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นอะคำว่า The Standard ในมุมมองของแพลคือมันไม่ใช่ชื่อองค์กร แต่มันคือมาตรฐานการทำงานที่เราเซตไว้ตั้งแต่วันแรก
โอ้โห
คมคมคม
ขายของขายของ
คมมาก